สบายดีทุกคนสบายดีเช้าที่สดใสเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ตีหาเนาะทุกคนเช้าที่แบบซุ่มซื่นเลยทุกคนฝนตกเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ฝนตกมาเป็นเดือนสองเดือนเมื่อนี้ก็ตกแล้วทุกคน หาฝนนี่ให้ก็ถาอย่างเนาะทุกคน ฝนตกแล้วอยู่บ้านสลาฝนตกแล้วเด้อ แบบมันฮ้อนมันเอ้ามานี่ ตั้งแต่เริ่มเมษาแล้วเนาะทุกคนเนาะสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าเลย ที่มันเอ้ามานี่ มันเอ้ามันฮ้อนเนาะทุกคนเนาะ เมื่อนี้ฝนก็ตกแล้วเนาะทุกคน อ่ะตกลงมา ประมาณเจ็ดแปดโมงเลย ให้หยุดก่อนให้เด้อเพราะได้เอาคนตู้ไปเปิดอยู่งานผูกแขนกับเจ้า <laughs> แน่ทุกคน มันก็ซุ่มซื่นแหล้วบัดทีนี้ แบบ มันเอ้าแห้งแหม เย็นขนาดเลยเช้าที่แบบซุ่มซื่นเย็นแห้ง ฝนตกบางประมาณอ่าที่สี่เนาะทุกคนเนาะสลาตื่น มีความรู้สึกว่าเย็นเย็นน่ะนะเพราะสลานอนเปิดหน้าต่างทุกมื้อเลยเมื่อนี้สลาก็นอนเปิดหน้าต่างเนาะ แต่มันก็คือฝนสิตกแต่เมื่อวานนี่แหละแต่มันก็บ่ตกเนาะ มาตีสี่มื้อนี้ฝนตกเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็ถามว่าแห้งบ่ก็ โอเคเนาะทุกคนอย่างน้อยก็ พอได้ชุ่มได้ซื่นแน่พอได้แบบให้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวกระจงกระจี้เนี่ยเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกทุกคน ชุ่มชื่นไปแล้วบัดทีนี้ต้นไม้ใบหญ้ามันก็คือสิมีมีแห้งอยู่นะทุกคนขนาดคนยังแบบมีแห้งเนาะ ทุกคน เมื่อนี้พอพอตี้ก็สิคนตู้ไปเปิดเนาะ แต่ว่าฮู้สิไปได้หรือบ่นี่ ย่านว่าเจ้าภาพยกเลิกงานอ่าเปิดตู้บ่จักทุกคนเลย ทุกคน มาทุกคน หนึ่งหวดหนึ่งเขาสละ เจอเขาลงไปหนึ่งทุกคน พอพิตตี้ ดังไฟเห็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วสลาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศยามฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ฝนก็ตกตกหยุดหยุดอยู่เนาะทุกคนบ่ฮู้ว่ามันสิแห้งกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวสลาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอนฝนตกเด้อ ยามเช้าๆเลยเนาะทุกคนบรรยากาศดีขนาด ส่วนตัวนี้เสิร์ฟเขาลงไปหนึ่งก่อนทุกคน เสิร์ฟเขาลงไปหนึ่งก่อน บรรยากาศตอนเช้า กิจวัตรประจำวันก็สิประมาณนี้เด้อ คนเขาสละ มาบ่หลายดอกทุกคนมาหลายกะ เหลือกินเลยคนกะถิ่มซื่อๆไป นี่ทุกคน มึงไงบรรยากาศ โคตรดีเลยเนาะทุกคน เชิญเขาไปหาพอปตี้หนึ่ง นี่ มาครัวด้านล่างของเรา ยามมื้อเช้ามากก็คือซีหนึ่งเขาอยู่ทางล่างเนาะทุกคนเนาะ หนึ่งเขาอยู่ทางล่างเพราะว่าสลาบ่ได้ ดังแก๊สบ่ได้จุดแก๊สดังพื้นตอนเช้าคือดังพื้นเนาะทุกคน เดดให้เบิ่ง <laughs> แถวนี้มันสิน้ำอ่าดินมันสิต่ำนะทุกคน น้ำหงเลยแม่ทุกคนน่ะ นี่ น้ำก็สิหงเลยเนาะทุกคน อันนี้ฝนตกนี่ในรอบสองเดือนเลยทุกคนอันนี้ตกบ่ได้ด้นบันไดได้นี่ แต่ว่าเบิ่งก็คือสิตกอีกอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะมันครึ้มเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็ทางออกนาเฮือนสลาเนาะ พอปติเพิ่นเอาอันดินมาถมเนาะมันก็เลยสูงขึ้นแล้วมันก็ น้ำมันก็สิมาหงอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ หน้าบ้านของน้องสาวเนาะทุกคน <laughs> น้ำสิหงเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน บ้านนี้ก็เป็นเฮือนของสลาเนาะทุกคนเนาะ เฮือนสลานี่ก็สิมีน้ำหงคือกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มันต่ำอะนะ ถ้าหากว่ามีเงินมีทองสลาก็สิ เอาดินมาลงอีกประมาณจักสองรถ <laughs> พอเวลาฝนตกน้ำมันสิหงแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีไหมทุกคนเลย สบายดีทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหละ Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนสาวหละเขาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหละนี่เด้อเมื่อนี้ก็เป็นอ่ามื้อฝนตกมื้อแรกเนาะทุกคนเนาะในรอบสองเดือนพุ่นแหละทุกคน นี่สาวหละก็มาอยู่หน้าบ้านเนาะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ <laughs> มาเบิ่งฝนตกฝนหงเลยทุกคนน้ำฝนหงเนาะ ฝนตกหากะเซาแต่ตอนนี้ก็ยังยิบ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 อยู่เนาะทุกคนเนาะ เมื่อนี้สลาคิดว่าอาจสิ ตก เบิดมือผมมั้งเพราะมันยังครึ้มอยู่เนาะทุกคนเนาะพอแพตตี้สิเอาตู้ไปเปิดเดี๋ยวมื้อนี้นะ ในใจสลาก็ยังให้ฝนเซาตกก่อนจักน้อยเนาะ พอได้คนตู้ไปหะนะทุกคนพอคนตู้ไปแล้วจังว่ากันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มีเจ้าภาพเพิ่น ติดต่อมาให้ไปเปิดตู้ให้แน่ไปเปิดเครื่องเสียงให้แน่นะทุกคนก็เลยได้แบบ ตอบตอบตกลงเพิ่นไปแล้วว่าสิไปนะทุกคนเมื่อนี้ทุกคน น้ำหง <laughs> อันนี้คือหน้าบ้านสลาเด้ทุกคน <laughs> อันนี้ก็ด้านขางเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นด้านขาง นี่แหละทุกคนพอฝนตกแล้วมันก็สิซุ่มซื่นเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เพื่อนก็สิอยู่ติดริมถนน <laughs> อ่า เวลารถแล่นผ่านก็ดังดังทุกคนเลย ฝนตกแล้วแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือรู้สึกว่าแบบซื่นนะทุกคน เออหน่อไม้ก็คือสิออกอีกเนาะทุกคนเนาะก็คิดฮอดก็หน่อไม้เลยอยากไปหาหน่อไม้เนาะทุกคนเมื่อวานนี้พากันไปซื้อหน่อไม้ในตลาดมาแกงกล่องละ สิบพันกีบนะทุกคนน้อยเดียว กินแทบสิบ่อิ่มนะทุกคนกล่องละ สิบพันกีบ อ่าไปหาเองเนี่ยกินจนบ่เบิดเนาะทุกคนเนาะ นะทุกคน บ่ได้ว่าแต่หน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ อ่า พวกอิหยังจิหล่อบ่ บ้านสลาเอิ้นจิหล่อเด้อส่วนบ้านพอเพตตี้เอิ้นจิโปมอะนะก็สิออกคือกันนะทุกคนก็สิอันมีคือกันเนาะจะไปหาขุดคือกันเดี๋ยวสลาสิไปหาขุดอ่าจิหล่อหรือว่าจิโปมคล้ายๆจิ้งหรีดนะทุกคน เดี๋ยวสลาสิไปหาขุดให้ทุกคนเบิ่ง เป็ดไก่สลาไก่สลาก็เฮ็ดหยอดๆแยดๆทุกคนตกหำบ่มีคอกเนาะทุกคนเนาะมีคอกอยู่แต่พวกเพิ่นบ่เข้าหั้นนะไก่ก็ได้ บ่ได้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ด้นเลยเนาะทุกคนเนาะสลาก็บ่ค่อยมีเวลา มีเวลาอันตื่นมาก็เฮ็ดอย่างอื่นเบิดหั้นนะทุกคนและมื้อนี้ก็ บรรยากาศดีนะทุกคนฝนตกใหม่ๆสลาก็เลยจะพาทุกคนย่างเลาะ ย่างเลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสละสิพาเบิ่งด้านลุ่มเนาะทุกคนสละสิพาไปเบิ่งบ่อบ่อพอแพตตี้เนาะว่าน้ำหงหรือยัง <laughs> ไก่สละก็หยอดๆแยดๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ เปียกฝนเนาะลูกเนาะพากันมีคอกับบ่เขา หยอดๆแยดๆอยู่ คน อันนี้ก็กล้องเสานี่ก็บ่ได้ไปใช้จะเถื่อเนาะทุกคนเนาะเพราะยังบ่ทันมีเวลาเฮ็ด มาทุกคนมาเบิ่งบ่อพอแพตตี้ <laughs> บ่อพอแพตตี้มีอัน น้ำแล้วทุกคน ขุดแจ้นั่นยังบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นญาติเฮ็ดเวลาเพิ่นว่างเนาะทุกคนก็เลยแบบ บ่แล้วจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ หลายเวียกเฮ็ดโพดพอแพตตี้อะบ่จักอยากเฮ็ดเวียกเฮือนจักอยากเฮ็ดเวียกอ่า เป็นเฮ็ดเวียกนำพ่อใหญ่เสิร์ชเนาะทุกคนเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้เฮาต้องการเงินน่ะนะทุกคนเฮาสิมาเฮ็ดแต่เวียกเจ้าของแต่เฮาบ่ได้เงินหั้นนะ ก็เลยแบบเฮ็ดนำพ่อใหญ่เสิร์ชแหน่แบบเฮ็ดให้เอื้อยให้น้องหั้นแหละพอได้เงินมาใช้จ่ายเนาะทุกคน นี่ ก็สิหกคือเก่าหั้นแหละทุกคน <laughs> ขออภัยขอโทษในคำว่า บ่สะอาดสะอ้างเนาะยังหกยังเหือคือเก่าอยู่ แบบบ้านๆหั้นนะทุกคนแบบบ้านนอกใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละทุกคน บ่เป็นโซนเนาะแต่สลาก็พยายามเฮ็ดให้เป็นโซนสุดๆเนาะถ้าหากว่ากำพงกำแพงหัวสวนสลาแล้วก็คือสิเป็นโซนนั่นแหละทุกคน ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเพราะเฮาบ่มีเวลาเฮาต้องหาเงินเป็นหลักเนาะทุกคนเนาะเพราะเฮาต้องใช้ต้องจ่ายในแต่ละมื้อนะ ทุกคน ไก่สละ ยอดยอดแยดแยดพาลูกกินเหยื่อ แต่บ่ฮู้ว่าส่วนที่เหลือไปพากันไปหลีไปลบอยู่ไสเนาะทุกคนเนาะ กระจอดกระแจดอยู่หลังฝนตก นี่ทุกคน ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วทุกคนสิได้ไปบ่เด้เปิดตู้มัน <laughs> ตกลงมา ฝนตกอีกแล้วทุกคนสลาขึ้นเพื่อนก่อน ฝนตกแห้งอีกเลย <laughs> นี่แหละ อ่าขึ้นเฮือนก่อนขึ้นเฮือนก่อนฝนตกแห้งแล้ว เปียก <laughs> ทุกคน งัวสลามาแล้ว <laughs> ฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาโอ้เบิ่งเลย เป็นสายเหยืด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 อยู่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาไปกินผักสลาหมดเลย ต้นหอมผักชีสลาบ่ได้ยั่งทุกคนเลยบุหัวเขาไป อ่อนเลยสลาแทบสิบ่อยากอันหดผักเลยมื้อนั้นน่ะทุกคน ผักผักอ่าต้นหอมสลาคิดว่าสลาสิเก็บไว้ อ่าขึ้นเฮือนเอื้อยนานหนึ่งแล้วก็สิใกล้สิได้ขายแล้วนานหนึ่ง มันเฮ็ดเบิดเลยมึงไหนทุกคนเป็นแพร่หยาบๆอยู่ บ่ได้เว้าเอาเด้ทุกคนนี่ งัวไทยกำบ้านเด้ทุกคนนี่ <laughs> ยังบ่ทันหกโมงซ้ำมาแล้วเป็นแพร่หลุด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 อยู่เนาะทุกคนเนาะ แนวนี้แหละอยู่บ้าน สลาสิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เหตุผลนี่แหละที่สลาบ่ได้ปลูกอ่าพวกต้นไม้เนาะทุกคนเนาะพวกต้นม่วงหรือว่าต้นอ่าลำหยอกลำไยต้นพร้าวต้นอีหยังหั้นนะทุกคนเหตุผลนี่แหละที่บ่ได้ปลูกปลูกไปกะ มันบ่ขึ้นนะทุกคนเพราะงัวมากัดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮายังบ่มีรั้วหั้นนะ ต้องท่าให้มีรั้วมีกำพงกำแพงให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะทุกคนเนาะ ฝนก็ตกแห้งมาเรื่อยๆแหละทุกคนเอ้ย บางอย่างสลาพาไปถ่ายอัน บรรยากาศหลังฝนตกบ่แม่นเด้ทุกคน <laughs> ในขณะที่สลาลงไปถ่ายฝนตกน้ำเลยแหมสลาก็ต้องแล่นหลบฝนก่อนตอนนี้ขึ้นมาอยู่เฮือนแล้วทุกคน บ่เศร้าง่ายเด้อทุกคน ฝนยังแบบ อ่ามืดอยู่เนาะทุกคนเนาะ เป็นตาบ่ได้ไปเปิดตู้ดอกเหมือน <laughs> นี่ทุกคนมาตกถึงมือเถอะเนาะมือที่เจ้าภาพจ้องกันตู้ไปเปิดเนาะทุกคนเนาะ เมื่อนี้คือสิบ่ได้ไปเปิดตู้เปิดเพลงนั่นให้เขาเจ้าดอก พอฝนตกเนาะทุกคนพอ แนมไปเนี่ยมืดครึ้มเลยทั้งนั้นนะ ตกแห้งเติบอยู่นี่พอมันก็สมสมควรตกอยู่ดอกทุกคนพอมันฮ้อนมาเป็นเดือนสองเดือนน่ะทุกคนนอนแทบสิบ่ได้ นอนแทบสิบ่ได้เลยแหละ ต้นไม้ใบหญ้าก็เหี่ยวจนเบิดเนาะทุกคนเนาะ พอฝนตกแล้วนี่ต้นไม้ใบหญ้าก็สิเขียวขจีแล้วบัดทีนี้ หน่อไม้ก็คือสิโป่งหลายเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนมาเบิ่งหน้าบ้าน ทั้งฝนทั้งลมแหม่ทุกคน ว่าไง ทั้งฝนทั้งลมเลย แห้งเติบนะนี่ แห้งสุดเลยนะนี่ ฝนกับฝนลมกับลมเนาะทุกคนเนาะ โอ้ไม้กอดตกแห้งค่ะ เป็นไดไฟหมอเขาเฮา เดี๋ยวขอยสิทอดปลาต่อเด้ เอาถ่านใส่นี่เด้อ อันนี้น้ำลงมาแต่ดาดฟ้าจาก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 อยู่ทุกคน มันตกใส่กระเบื้อง นี่อยู่นี่เฮาก็บ่หุงแล้วทุกคนพอพอแพตตี้เพิ่นเอาอ่ะ ดินขึ้นมาใส่เนาะทุกคนเนาะอยู่นี่ก็สิสูงขึ้นบัดที่นี่น้ำไหลเขาไปใส่สวนผักสลาเบิดบัดที่นี่ <laughs> พวกแน่ทุกคน <laughs> น้ำแหมบางอย่างยังตกแห้งอยู่บัดที่นี่เงียบแล้วทุกคน ทุกคนเบิ่งน้ำไหล ทางน้ำไหลปกติมันแต่ก่อนมันสิไหลลงนี่เนาะทุกคนเนาะ มันนี่พอแพตตี้เอาอันดินขึ้นมาจากบ่อเนาะทุกคน เพื่อสิมาใส่นี่มันก็เลยเปลี่ยนทางน้ำไหลมันไหลลงพี่บัดทีนี้ ไหลลงทางนี้เนาะทุกคน เบิ่งแน่ น้ำขังเพื่อนสละ แบบดินคล้ายๆมันมีหมุงต่ำหมุงสูงอะนะทุกคน มันก็เลยประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> บัดทีนี้น้ำมันสิไหลลงมามาพี่เนาะทุกคนเนาะ มันสิไหลไปพุ่นบัดทีนี้ เจ้าว่าไหลถ่วมสวนผักสละเบิดแล้วบ่จัก <laughs> อืมเบิ่งทุกคน น้ำเต็มสวนผักสละเบิ่งแน่งัวเขามากินเนาะทุกคนเนาะ งัวเขามากินเมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เบิ่ง ผักสละเบิดเลย ต้นหอมสละกำลังขึ้นมันกินมันเหยียบเบิด นี่ทุกคน อันนี้ก็สวนของสละเนาะมาที่น้ำมันก็สิไหลลงไปพุ่น มันไหลมาใส่สวนผักสละนั่นแหละ น้ำหงเลยนานผักกับน้ำหง น้ำแกงทุกคน <laughs> น้ำแกงอยู่หน้าบ้านสลา <laughs> หน้าบ้านสลานี่สูงกว่าคนอื่นอยู่เนาะทุกคนในบรรดาเอ่ยน้อง พอสลาหาได้อันปรับหนาดินไปหลายเถื่อแล้ว แต่มันยังบ่ทันแบบอันนี้มั้งแน่ อันนี้หนาเฮือนสลาเด้นี่ มันก็สิลงไปพุ่นเนาะทุกคน ไปหนาเฮือนของน้องๆของเอื้อยผู้สลาพุ่นต่อไปแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนมาลินน้ำแกงกันทุกคนฝนตกใน รอบที่สอง <laughs> ฝนตกในรอบที่สองเนี่ยทุกคนน้ำ อืมคือหนาเฮือนสลาเด้นี่ แต่เฮือนสลาน่ะมันสูงอยู่เนาะทุกคนว่าสลาได้เทพื้นขึ้นไปอีก เทพื้นเทกันเปื้อนไปทีเรียบร้อย ในอันเฉพาะช่วงตัวเฮือนน่ะสูงอยู่แต่แถวหน้าบ้านก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เบิ่งแน่ <laughs> หน้าบ้าน <coughs> หน้าบ้านมันสิต่ำเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกก็คือหงเลยนะทุกคน โอ้ย <laughs> น้ำแกง น้ำชีถ่วมเพื่อนแล้ว <laughs> แต่อ่าหงบ่ด้นเนาะทุกคนพอเดียวมันก็ระบายไปหอดไปทางหลุมเลยเนาะทุกคนเนาะ สุ่มซื่นเลยนะทุกคน มึงเนี่ย <laughs> ตกรอบบางยานี่แห้งเติบเลยทุกคน จากที่ว่ารอบแรกน้ำน้อยเดียว รอบบางยานี่ประมาณ สิบนาทีเอง น้ำขนาดนี้เลยนะทุกคน มันก็สิไหลต่อไปเพื่อนน้องของสลาก็ลงไปต่อเพื่อนเอื้อย ลงไปเรื่อยๆเนาะทุกคนว่าเพื่อนสลาฮะระดับเพื่อนของสลานะสิสูงกว่าหมู่เนาะทุกคนเนาะ ระดับเพื่อนของสลาสิสูงกว่าคนอื่นเนาะทุกคน เวลาน้ำไหลก็สิไหลลงไปพุ่นตลอดเนาะ อืมก็คืออย่างเพื่อนของเอื้อยของน้องของสลาผู้คนยังบ่ทันได้ทาเทนพื้นหั้นนะยังบ่ทันเทกันเปื้อนแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ อืม ก็สิไหลต่อลงไปในนี้เนาะทุกคน แห้งเติบเด้ฝนตกรอบนี้ แห้งเติบอยู่สมควรอยู่ทุกคน นี่นี่แหละทุกคนสลากะพามาเบิ่งบรรยากาศ อ่ายามฝนตกเนาะทุกคนตอนเช้าๆผู้พอแฟตตี้กะ เผาหม้อเขาอยู่คนทุกคน ไฟลุกอยู่วาบๆอยู่ <laughs> พามาเบิ่งบรรยากาศยามฝนตกเนาะทุกคนเนาะฝนตกแล้วก็บรรยากาศแบบ โอ้ยโคตรดีเลย แบบฟินอะนะ <laughs> อยากให้อยากได้บรรยากาศนี่ตั้งด้นแล้วเนาะทุกคนเนาะมันร้อนมันอ้าวแห้งโอ้ ยังครึ้มอยู่เด้ทุกคน มันร้อนมันอ้าวแห้งแหมทุกคนแบบมันอยู่บ่ได้มันนอนยากเพอเฮือนกับเพื่อนบ่มีแอร์เนาะ บัดที่นี่เฮือนกับเฮือนบ่มีแอร์ อ่า เฮือนปูนก็ เก็บความร้อนนี่สุดยอดเลยยามมื้อคืนกับผู้ตีหนึ่งตีสองจังได้เซาร้อนเนาะทุกคนเนาะ หลังฝนตกทุกคน ต้นไม้ใบตอกนี่แบบ มีชีวิตชีวิตที่ว่าแห้งอะนะทุกคน นี่แหละ <laughs> แบบ เขามันคือสิแบบโอ้ยมีแห้งเด้เย็นเด้ ได้กินน้ำอะนะทุกคน <laughs> ขนาดคนก็ยังดีใจเนาะต้นไม้ใบหญ้าคือสิแบบ โคตรมีความสุขเลยแหละโอ้ ชื่นบ้านขนาดเลยทุกคนเนาะ ต้นไม้ใบตอก <laughs> หลังบ้านสลานี่ จากสีเหี่ยวก็เริ่มสี อ่าซื่นบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะฝนตกแน่ละ นี่แหละทุกคนสลากะจีขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาแน่สลาก็พามาเบิ่งบรรยากาศอ่าช่วงฝนตกเนาะทุกคนเนาะ อ่านี่กับประมาณนี้เด้อน้ำกับหุงหน้าบ้านเลยทุกคน นี่ทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะ